เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดที่กรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้มาติดตามกันพอจะมีเวลาไม่เอ่ยทันเนาะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะมีรายงานมาบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งนะครับย่านราชบูรณะนะครับอาม่าวัย80กว่าปีเนี่ย อาม่าอยู่กับน้องชายท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วน้องชายของอาม่าเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับประมาณ3วันแต่อาม่าท่านนี้เนี่ยป่วยเป็นอัลไซเมอร์ทำให้ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าน้องเนี่ยตายไปแล้วจนกระทั่งบ้านที่มันเป็นตึกแถวแบบนี้ครับประตูมันเป็นประตู ประตูเหล็กนะครับ แล้วกลิ่นเนี่ยมันเล็ดลอดออกไปด้านนอกได้ง่ายคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาได้กลิ่นเหม็นเน่านะครับเขาก็บอกเฮ้ยนี่ศพแล้วอ่ะไม่ใช่คนนอนนะครับเขามองเข้าไปเขาเห็นนะฮะว่าน้องชายอาม่าเนี่ยนอนอยู่ที่โซฟาอยู่ชั้นหนึ่งของบ้านนะครับแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยมันไหลออกมาหมดแล้วนะครับเพราะศพเนี่ยเสียชีวิตมาประมาณ3วันแต่ปรากฏว่า อาม่าก็พยายามบอกให้เงียบๆอย่าพูดเสียงดังเพราะน้องชายเนี่ยหลับอยู่ คุณผู้ชมฮะกลายเป็นเหตุการณ์สลดที่อาม่าไม่รู้นะครับว่าน้องชายตายแล้ว3วันด้วยกัน นี่เป็นเหตุการณ์ที่ซอยพุทธบูชา 44 นะครับ ที่ทุ่งครุกรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมครับ ทางตำรวจกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมาเมื่อคืนนี้ ก็เจอศพของน้องชายอาม่านะครับผู้เสียชีวิตคือนายสมชาติอายุ 73 ปีมีอาชีพคือเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองนะครับเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า3วันไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ตัวของอาม่าเองพี่สาวเนี่ยก็คือคุณวันธนา อาม่าท่านนี้เป็นอัลไซเมอร์นะครับนอนอยู่บนเตียงข้างๆกับศพของน้องแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องเนี่ยตายแล้ว
อ๋ออีหลับเฉย
อาม่าวันธนาเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวนะฮะเนี่ยนอนเตียงแบบนี้ข้างๆศพน้องเลย
ๆแล้วอาม่าก็
อาม่าบอกว่าน้องเนี่ยหลับ
ไปเช็ดตัวเขาว่างั้น
ก็คอยเช็ดตัวให้ เพราะกลัวว่าตัวจะร้อนแล้วนอนไม่สบายตัว
อ๋อ คือ
แล้วน้องเนี่ยก็นอนหลับมา3วันแล้วก็เช็ดตัวให้ตลอด คุณผู้ชมฮะเอาจริงๆเจ้าหน้าที่บอกว่าอาม่าเช็ดจนเนื้อหนังเนี่ยหลุดออกมาตามผ้าเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวให้ฟังอาม่าก่อนเมื่อคืนนี้นะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรนะไม่
อ๋ออีหลับเฉย
นอนที่เดียวนะ
ๆอืม แล้วอาม่าก็ ไปเช็ดตัวเขาว่างั้น
เอาไว้ที่หลายครั้งนะ
อ๋อ
ใจ
คือ
ตั้งเดียก็แก้หัวตั้งโทนทุกไรก็แก้หัว
เออ
ฟังออกใช่ไหมแม่
แต่อีตรงที่เนี่ยต่ำๆเนี่ยก็ชักกันหลายครั้งเนี่ยต่ำๆแล้วก็จะได้ถึงอาหารเกี่ยว
คุณผู้ชมฮะคนที่เขาได้กลิ่นเหม็นออกมาจาก
ไม่ได้เป็น
อ๋ออีหลับเฉย
บ้านนี้ที่เป็นกลิ่นศพของน้องอาม่าเนี่ยก็คือพนักงานส่งของนะครับคุณสรศักดิ์
ๆอืม แล้วอาม่าก็
เขาบอกว่าเขามาส่งของที่บ้านนี้เนี่ยเป็นประจำเมื่อวานเนี่ยผมได้กลิ่นเหม็นเลยมองเข้าไปในบ้าน แล้วก็ถามอาม่าบอกป้าน้องชายอาม่าเนี่ยเป็นอะไร ปรากฏว่าน้องชายอาม่าเองเนี่ยก็ตอบกลับมานะฮะบอกอ๋อน้องนอนหลับอยู่แล้วอาม่าก็พยายามจะทำปากจุ๊ๆเนี่ยบอกให้เสียงเบาๆหน่อย เดี๋ยวน้องจะตื่นแต่ปรากฏว่าคุณสรศักดิ์บอกว่า แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่น่าตื่นแล้วนะเพราะว่าสภาพของน้องชายอาม่าเนี่ยคือลิ้นจุกปากบวมอืดน้ำเลือดน้ำหนองเนี่ยไหลออกมาเต็มไปหมดเลยเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับเอาฟังเสียงคุณสรศักดิ์หน่อยฮะ
ผมก็เลยถามอาม่าว่าอาม่าน้องอาม่าเขาเป็นอะไรแกก็บอกว่าน้องน้องนอน
อืม
ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่หรอกตายแล้วน้องอาม่าผมก็เลยบอกแกไปอย่างนี้แก
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอย่าเสียงดังเขาหลับ
อืม
แกว่าอย่างเงี้ย แล้วผมก็โทรหา191มันกลิ่นมันขึ้นนะเนาะผมก็ชะเง้อเข้าไปดูก็ สภาพนี้เห็นแต่คนตายแล้วอ่ะก็ลิ้นอุดจมูกแล้วแล้วก็มีน้ำหนองไหลออกตาม เนี่ยตามแถวนี้ละมั้งที่ผมมองเข้าไปเนาะ
น้องชายอีกคนของอาม่านะครับที่รู้ว่า ตัวของ คุณสมชาติเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับน้องชายอีกคนคือคุณสมชัยอายุ77ปีนะครับก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันบอกว่าเขาก็สงสัยอยู่แล้วนี่ท่านนี้นะฮะ เนี่ยคุณสมชัยนะฮะก็บอกว่า2วันก่อนเนี่ยก็พยายามจะโทรติดต่อหาสมชาติก็เป็นน้องชายของคุณสมชัยอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็บอกว่าแต่ติดต่อไม่ได้เลยก็เลยอยากจะมาตรวจสอบดูที่บ้านของพี่สาวก็คืออาม่าหน่อยนะครับแต่ปรากฏว่าอาม่าก็พยายามจะบอกว่าไม่เป็นอะไรน้องอยู่ที่นี่แหละสมชาตินอนหลับอยู่ไม่ต้องมาดูหรอกแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาแล้วนะครับว่าสมชาติเสียชีวิตก็ยืนยันว่าพี่สาวเป็นอัลไซเมอร์นะครับก็เป็นไปได้ว่าทำให้แกเนี่ยก็เลยไม่รู้เรื่องนะครับว่าน้อง ตายแล้วนะครับแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้น้องอยู่แบบนี้ตัวคุณสมชัยบอกว่าที่จริงแล้วบ้านอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะครับอาม่าอาศัยอยู่เพียงคนเดียวส่วนสมชาติคนตายเนี่ยอยู่บ้านแถวเจริญกรุง เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยสมชาติขี่มอเตอร์ไซค์มาหาอาม่าวันธนาแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยครับเนี่ยจนพี่น้องคนอื่นก็สงสัยนะครับว่าไปอยู่ไหนปรากฏว่าแกมาเสียชีวิตที่นี่อะเนาะ คุณผู้ชมมาตัดสลับมาวันนี้นิดหนึ่งนะฮะวันนี้ทีมข่าว Workpoint เนี่ยไปคุยกับอาม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาจริงนะฮะมันสลดหดหู่มากวันนี้น้องออสซี่โดลวีนะครับทีมข่าว Workpoint เนี่ย ก็ไปคุยกับอาม่าอีกทีหนึ่งซึ่งอาม่าก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเธอเนี่ยมีพี่น้อง6คนส่วนอาม่าเนี่ยเป็นพี่คนรองคนที่2แล้วนะครับสมชาติเนี่ยเป็นน้องเล็กคนสุดท้องเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่น้องคนอื่นเนี่ยตายหมดแล้วเหลือเพียงแค่ อาม่ากับสมชาติเนี่ยที่ดูแลกันมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ ที่จริงมีคุณสมชัยอีกคนหนึ่งเนาะ อาม่าอาจจะลืมแล้วนะครับเลยบอกกับทีมข่าวเราบอกว่าเหลือกันอยู่แค่2คน คุณผู้ชมฮะอาม่าบอกว่ารักแล้วก็ผูกพันกับสมชาติน้องชายคนนี้มากแล้วน้องชายคนนี้จะเป็นคนมาซื้อ กับข้าวเอามาให้อาม่ากินแล้วจะมาอยู่เป็นเพื่อนเกือบทั้งวันแต่ปรากฏว่าณตอนนี้เนี่ยน้องตายแล้วนะครับอาม่าก็บอกว่าพอรู้จริงๆว่าน้องตายก็ตกใจจริงๆแหละครับเอาฟังเสียงอาม่าอีกครั้งหนึ่งหลังจากรู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะครับ
อะไร น้องสาวว่าได้มาอยู่ตรงนี้
อืม
มาอยู่ตรงนี้หลายวัน
อืม
เนี่ย อีเสียไปโอ้ยังไม่รู้ บ้างอีบอกตายไปแล้วนะ
อ๋อ
ไม่รู้แต่เวลา ตรงยังไม่เสีย ไม่พวกสงสัยพวกไม่ไล่มาจับมือว่าจับอย่างนี้
อืม
ไม่รู้จะคุยกับอะไรเราก็ไม่รู้จะ ปล่อยนี่ทำอะไรน้องดีๆอย่างนี้
อ๋อ
เราก็ยังไม่รู้
ครับจับมืออาม่าจับอยู่นานไหมครับ
ก็จับอย่างนี้สงสัยจะคุยอะไรคือ เราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมพี่น้องกันด้วยอีกเราก็ดีก็นั่งอยู่อย่างนี้เราก็ เอาน้ำให้กินเอาผ้าเช็ดน้ำเช็ดน้ำด้วยอีกก็ เอามืออีกก็จับมืออย่างนี้จับมือเร็วนะไอ้มือจับใจอย่างนี้ก็ ไปทำอะไร
อืม
เรายังไม่รู้อีกจะเสียไปจะไป
แล้วเขาพูด
คิดถึงพ่อ พี่น้องกันเราก็ไม่รู้
คุณผู้ชมฮะที่มันสลดมากกว่านั้นเนี่ยทีมข่าว Workpoint น้องออสซี่เนี่ยเขาบอกมานะครับบอกว่าก็คุยกับอาม่าอาม่ายังเล่าให้ฟังด้วยนะครับบอกว่าที่จริงเขาก็เห็นว่าน้องชายเขาเนี่ยสมชาติตอนที่เริ่มสภาพศพเริ่มจะขึ้นอืดนะฮะที่แบบ หูตาลิ้นเนี่ยปลิ้นขึ้นมาแล้วนะครับแกยังเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมน้องเนี่ยไปทำหน้าทำตาแบบนั้นยังดุน้องอยู่เลยนะครับว่าเอ๊ะแลบลิ้นแบบนี้มันก็ไม่ดีแต่ปรากฏว่าแกไม่รู้จริงๆนะครับว่าน้องเสียชีวิตแล้ว โอ้เป็นเหตุการณ์ที่สลดมากเลยนะครับก็หลังจากนี้จะไม่มีคนที่คอยเอาข้าวเอาน้ำเนี่ยมาส่งมาอยู่เป็นเพื่อนอาม่าด้วยนะครับก็ต้องเป็นพี่น้องท่านอื่นแหละเนาะที่ยังเหลืออยู่แต่อาม่าก็เข้าใจว่าเหลือกันอยู่2คนนะครับ แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น